สวัสดีครับชมกูช่องเกมมาให้คอกันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาเล่นลัมเบอร์มาเก็ตในหมวดสามสาม นะ อ่ะ อุ้ย มาโหลดโปรไฟล์มาโหลดเล่นมาโหลด ตรงเกินไปไหมท่านผู้ชมเขาโปรไฟล์มาโหลดแล้วเขาก็เล่นมาโหลด <laughs> ผมลัมเบอร์นะผมจะเล่นลัมเบอร์มาดูกันว่า ผมจะชนะหรือเปล่า น่าจะชนะหรือเปล่า เอาหน่อยได้ไหม อ่ะของกลับมาแล้ว เจอ อะไร ลืมแล้วที่รู้เป็นอันจะจากทรายอะไรนี่แหละ ทรายอะไรอะไม่ใช่ทราย เจอแวนเจอลิงด้วยนะ โอ้โห โอ้ น่าความจริงมันมีคลิปที่อัดไว้ อะไรแต่ก่อนแล้วแหละ ทุกคนแต่โดนแย่งลัมเบอร์ไป เสียงเลยตาเมื่อกี้ นะ ตอนนั้น นะแต่ก็ต้องหลบไปเพราะโดนแย่งลัมเบอร์ อืมท่านผู้ชมไม่รู้โดนแย่งลัมเบอร์เยี่ยม เดี๋ยวผมจะมาอยู่กับมาหลอดนะ โอ้โห ออกไป ออกไปออกไป กันนี่ตบขี้ฟรีๆเออโดนโนโนโนช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้โห ทำไมเขาต้องลิงเดียวผมด้วยท่านผู้ชมผมขอจับตัวหีดด้วยมือยือ มาหลดเขาไม่เลียงเลงแต่ผมมักดูเลือดมาหลด ลดน้อยมากเลือดผมลดแทบจะหมดอยู่แล้ว โทพุทโธต่อมาพุทโธพุทโธ ออกไปอุ้ย โดนโดนอุ้ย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 แรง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  โอเคโอ้โอ้โน โอ้โนออกไป ออกไปจากป้อมผมคุณอุ้ยเนาะ แต่ธรรมาพุทโธพุทโธ จะได้แล้วเพื่อนจะได้แล้วสาม สองอุ้ยอยากเข้าเลี้ยวมาหลอดเปิดหน่อย ปุ๊บ อืมไม่ได้อ่ะ อุ้ยอุ้ย เปี้ยงไม่โดนเลยครับ ไม่โดนครับ ไม่โดนอะไรเลย โอ้ย แวนแวน นายจะเอาจริงเหรอ นายกล้างั้นเหรอ นายแน่ใจนะ ว่าจะสู้น่ะ แน่ใจแล้วใช่ไหม ไม่อย่างออกไปกันเพื่อน สวยเพื่อน เอ้าเอ้าอยู่ดีผมโทรศัพท์ผมเกิดอะไรขึ้น นี่อยู่ดีสกิปภาพมันดำมืดเลย ออกไป ไปจากฉัน ไม่อย่างไม่โดนอ่ะโอ้เสียดายตายสวยรอด ไปออกกันเวทเอ้ยไม่ได้ดิ มันไม่ได้ออกเวทโอไฟมีโอเคฉันกาเวทนะ มันก็ต้องเวทอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ไป มาตีคลิปตีคลิปเอาเลือดเอ้ยเอาตังค์ไม่ได้เอาเลือด นี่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 อู้โนโนแวนมาถอยก่อนอู้ โนโนโนอุ้ยไม่โดนเสียนติ เสียนติ เวเสียนติไปโน สามสองหนึ่งจะได้เสร็จแล้วโอ้มันใช้มังกรมันได้มังกร ทุบออกไป โอ้โนโนโน ไปยังอุ้ย โอ้เอออุ้ยอุ้ยติดแข็งมากโอ้โอเคไม่ติดไม่ติดไม่ติด เอ้ยติด ติดจนได้เออ สวยมันหลด ฮึบ โอ้ยมันหนีอ่ะ หนีทำไม โอ้ย เอาค้างท่านผู้ชม ผมค้างท่านผู้ชม แป๊บนึงครับนะท่านผู้ชมตะกี้เอเอสโทรมา ตายตามมาตอนตาย คือแวร์มันโหดอะ มันไล่ตีผมอะ คือมันไล่ตีผมคนเดียววันเนี้ยไม่ใช่อะไรนะคนเดียว ปังไม่ดูมันอีกเลย ทำไมต้องชอบหลบด้วยถามหน่อยถามจริงถามจริง นี่ไงออกไปอุ๊ยโดนผลักอุ๊ยติดหินโอ้ Baby shark ตูรูรู Baby shark ตูรูรู Baby shark แน่ใจนะว่าไหวนะ ไหวแน่ใจนะว่าไหวอะ ไปยัง เสย นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย อุ้ยอ่ะอู้เจ็บ ออกไป เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเออฉันติดไปเขียนแทน ตอนต่อไปผมจะเล่นเมดใหม่เพราะผมมีเมดใหม่ผมเก็บตังค์ซื้อ ไม่อย่างอุ้ยเสียดาย นี่โดนไป เจ็บไหมนะเจ็บเจ็บนะนะเจ็บอยู่นะนะ เอาเงินมาก่อน โอ้โน ออกไป อู้ติดคืน โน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 แอะ ตายเรียบสามคน แต่ฉันก้าวเป่าด้วยประเด็น ก็เป่าลอยรัวๆเลย โอ้โหป้อมแตกเป็นว่าเล่น ต้องเปลี่ยนเป็นต้องเป็นหลุดละต้องขึ้นคือฉันเกิดก่อนเรียกมาตายก่อนเลย มัน ตายก่อนเสี้ยววิหนึ่ง ใช่ครับตายก่อนเสี้ยววิเดียว มา อุ้ยกลัวกลัวแวน ไปอย่างอูไม่โดน ก็ปุ่ม ไปอย่างนี่ไงโอ้ยโอ้ยโดนติด โดนแข็งโดนโดนโดนอะไรทุกอย่าง โดนหลายอย่างเลย โอ้ย กลุ่มหนึ่งไม่ทันครับท่านผู้ชม อันนี้ไม่ได้เรียกว่ามาไอ้นี่แล้วไม่ได้เรียกว่ามาปวดแล้วเรียกว่ามาตายมากกว่า อือคือ แอะ มา
อะไรขนาดนั้น
ต่อไป จะเล่นเมดใหม่นะผมซื้อเมดใหม่มา โคตรเท่เลยสกินทวันนาด
เหลือสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ตั้งแต่เหลือสิบห้าตอนนี้เหลือสาม
โอ้โห นะตอนนี้นะผมจะไป ไม่เป็นไปดีกว่านะเป็นใหม่มันดูเกรียนกว่า ปั่นๆเราไม่ได้เกียร์หรอกนะ
แต่นอกแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะ
สิบเจ็ด สิบเจ็ด
ทำไมมัน
มาต่อไปเลย เล่นต่อเลยนี่ ไปไปน้ำชมไปไปไป มา มา โอ้โหเจอซูเปอร์แมนครับ แวนหลอกหลอนฉัน ช่วงนี้คือ skin แวนนะแวนมันหลอกหลอนผมมาก สองคนนี้กดกดจะบอกนะกดตอนที่สุดท้าย บอกนะ กดตอนที่สุดท้ายบอก รู้ว่าเขาจะไม่ไม่กดเลยอ่ะคนนี้กดตอนที่สุดท้ายใช่ไหม ใช่ปะ ไม่กดเลยด้วย อ่า อ๋อ โอเค
ขอหน่อย
เอาส่ง เตรียมพร้อม เอ้ยชีโด ชีโดนายมาอยู่ใน ROV ได้ไง หรือควรไปมีฮาเร็มที่นู่นแล้วไม่ใช่เหรอเดมิอ่ะ นี่เม็ดใหม่ไม่ได้เช่าด้วยไม่ได้ทดลองด้วย นี่ใช้เม็ดใหม่ อ่ะ เอ้ยลืมลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยน เม็ดใหม่อะไรอะเม็ดใหม่อะไรเม็ดใหม่อะไรเม็ดใหม่มา เม็ดใหม่เม็ดใหม่ เม็ดใหม่เม็ดใหม่อะไรอะเม็ดใหม่ skill แล้วกันอ้าเรียกอะไรอยู่แล้ว ผมไม่รู้อะแล้วจะ บอกผมหน่อยนะเพราะว่าผมเล่นเม็ดใหม่ไม่ค่อยเป็นนะ ช่วยบอกผมหน่อยทีอือฮึ เพราะไงเขาว่าเม็ดใหม่เล่นยังไงควรออกอะไรนะไอไอที่มันเป็นวงกลมวงกลมไปผักโว Butterfly เจอเวนเวนมันยังหล่อหลอนผมไม่เลือกอีกท่านผู้ชม คิกซี่ท่านผู้ชม ผมว่าตัวไหลตายแน่ผมบางผมไม่มีแทงในทีมผม Oh no oh no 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 ตัวเลยคิดว่าเพื่อนจะเอาแทงมา อ่า แต่ไม่มีเลย ชิปละ ชิป ชิป ถูกต้องโอ้โหโดนแม่โดนแม่สตันโอ้ โอ้โอ้ ใช่เดี๋ยวนี้นะ แปะ จบ แตกแตกสามสอง แปะ แปะ นี่มันเกรียนนะ แปะ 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 ท้าย แปะ ลาดช็อตแบบเท่ๆนะ เออเจ็บเจ็บโอ้ no no โอ้ นี่เนี่ย เจ็บใช่ไหมล่ะนี่ แปะโอ้ no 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 โอ้ no เออ ตายสมใจอยากแล้วครับผม เอ้ยเราเกิดแบบนี้เกิดเร็วแล้ว แบบนี้แบบนี้เกิดเร็วตอนแรกอะตอนตายครั้งแรกอะนะ อืม ย้ำแค่ตอนตายครั้งแรกเท่านั้น ตอนที่เหลือไม่เลย ปัง เจ็บมากนะเนอะเจ็บโคตรๆเลยนะเนอะ เจ็บมากๆแปะ แปะ แปะอืมไม่ได้อยู่ในพุ่มไม้เหรอ โอ้ no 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 อะ no แปะอุ้ยเกือบโดน แปะอุ้ย ชิว ชิวนั่นน่ะ นี่แน่ เอาเวนไอ้ย้อนย้อนย้อน พูดผิดโอ้ no อะ no ใส่แล้วแน่เลย แปะโอ้ย no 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 อะ no อะ no what the fuck จะอะ no ใส่เราสินี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เบาจัง มันต้องรวมแบบสี่ดอกรวดถึงมันจะแรง ออกไป นี่แน่ น่าจะน่าจะเข้ามาถึงป้อม โอ้โหมันเอาเลยท่านผู้ชมมันเข้ามาถึงป้อมผมเลย อือฮือ อะ no อะ no โอ้ no โอ้ no วัตถุไฟจะตายวัตถุไฟ อินสกิลตาย วัตถุไฟตายแต่กิฟซี่ไม่ตาย เสียดาย ซี่มันเร็วกว่าเยอะเลยนี่ไง ไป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  อุ้ยแวนแวนมันเอาแวนมันหาเรื่อง โอ้ยแหละนี่เนี่ย โอ้ย โอ้โนโอ้โอ้ยฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ เอ้ยไม่ไงเอ้ย skill ไม่โดนเลย นี่ไง ถูกใช่ปะโดน โอ้ย no no อา no แปะ เจ็บ เจ็บเจ็บมันนมไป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  นี่แน่ แปะ ตายคุณตายมันต้องฝ่ายตายมันต้องฝ่ายตาย ตายแตกสวย โอ้ย แปะ หายหมดหายหายของผมอะหายหมด โอ้โหดูเลือดผมดิ อือ
An ally has been defeated.
ตาย ครับ แปะ โดน ไม่โดนไม่โดนอีเอ้ยมันใช้กระป๋อมได้ด้วยนี่หว่าลืม ลืมไม่ไม่ มันจะไฟก่อน คือผมรู้ผมไม่ค่อยอยากผมอยากเล่นตัวใหม่ๆบ้างนะ เช่นวัตถุไฟ ก็โดนไหลตาย ผมลืมไงว่ามันใช้กระป๋อมได้นะ ไอ้สกิลมังกรระเบิด อืม ปอกแรกก็ถอย นะครับ โอ้โหแฟนผมอยากสนผมก็ อืม ไม่เราก็ไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยไม่ ให้ ให้ผมขอมาแทงได้ไหม แทงตัว ก็ทางดี มาไม่มีไม่มี นี่โอเค ไปไป ไป มอเตอร์เว็บ it's inside the world เออลุกไปหยิบน้ำ หิวน้ำโอ้โห ผมเพิ่งเล่นเมดใหม่ไปตอนตะกี้ครับเจอเมดใหม่อีกแล้วมาถึงที่ฝ่ายเล่นเนอะ ผมเล่นเมดใหม่เจอลิงโอ้โห ชื่อ อะไรนะลืมมันชื่อเทวเทวนาถ นาสกินนี้อีก อืมขอสนุก เทวนาถไว้เทวนาถ โอ้ยสองคุณแน่ใจนะ ผมป้ากับลิง มาเลยไหน ลิง ลิงออกดาบแดงเอ้ยไม่ใช่ ดาบฟาร์มดาบแดงฟาร์มมันผมเลย เอ้ยอย่าฟาร์มดิ คุณผู้ชมครับคุณจะมา ดูนะนี่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ชอบคนฟาร์มง่ายมากคือมันเหลว ดูหนุ่มที่เต็บ ความเกรียนของมัตเตอร์ไฟ มันเกรียนขนาดไหน ไฟมีสองก็คือเท่ากับชีวิตชีวิตจบชีวิตจบอะถ้าได้มัตเตอร์ไฟได้เจาะ เหมือนกับใช้เกอร์ไปป่วนไปเอาปาก อ้าว ไม่ เข้ามาตายตายเมียนใหม่จะตาย อุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง กูอยู่ในป้อม ไม่ไหว ต้องรอของโคก่อนถึงจะถึก ไฟ อุ้ย คิดว่าคิดว่ากลัวคิดว่ากลัว คิดว่ากลัวเมดใหม่คุณคุณพูดฉันกลัวเมดใหม่เอาไม่กลัว ดูเลือดผม ดูแค่นั้นไปเนี่ย เลือดหมดแต่ไม่แฟร์ท่านผู้ชม ไปเข้าความไว
It's over. Time to die.
บอกว่า โอ้เธอไม่ โอ้เธอไม่
My blade cuts deep.
ลานมังกรสวย ห้าวอย่างนั้นลิง เอาค้าง มาถึงกำแล้ว นี่ตาย นี่ ตายอีกหนึ่ง นี่ต่อหัว หนี หนี อุ้ยแรงแรงแรง เบ็ดไปแรงมาก แต่เดี๋ยวคือ ดีมันต้อง ดี ให้โดน เดี๋ยวผมโดนเต็มเลย โคตรแรง พังพังพังเลือดผมมีแค่ห้าพัน โอ้ ของเขามีสามร้อย ที่แรงจัดจ้าน โอ้ รูปแบบ รถมันได้เปรียบกว่าลิง เปิดก่อนได้เปรียบไง นี่ตาย อยากเจาะหัวครับปวกครับ เข้ามาเลย เข้ามาสิ
Over.
หัวครับปวกครับ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย